สวัสดีทุกคนกันด้วย
ครับ
ข้างหลังมันทำอะไรกันวะนั่นน่ะ
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
ตัวเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
ตัว
สวัสดีคุณลูก
สวัสดี
สวัสดี
อะไรอยู่ดูร้านอ่ะ
อีพวกกะหรี่
อ้าว
แม่ไปไหนอ่ะแม่
นี่มัน
แต่เจ้า
ห้างสรรพสินค้า ช้อปปิ้ง
ไอ้มัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกินจังเลย
กูชอบกินขนม
ไม่ชอบกินตูเด็ก แค่เอา
ไอ้ลูกทรพี
เอา อันนี้เข้ามาได้ไงอ่ะ แม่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 กินขนมนี้ไหม
กูไม่กินอีดอก
ไอ้อ้วน
แม่ไม่ยอมรับตัวหนูอ่ะ
อีสัตว์นี่เลิกตามกูได้แล้ว
ไอ้แม่เถื่อน
กูจะประสาทแดก โคก เอาขนมด้วย
พนักงานค่ะ
มึงเป็นใคร
พนักงาน
คิดเงินลูกกูด้วย
พนักงานลูกค้าไอ้
คิดเงินอีกะลีนี่ด้วย
ลูกค้า อะไรบ้างนะ
โอเคกลับบ้านกัน
นั่ง เช็คอินเช็คอิน เอาใส่ถุงใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อนแม่ แม่ใส่ถุงก่อน
น้ำไอเด็กกระป๋อง
แม่ใส่ถุงก่อน
กลับบ้านกัน นี่
แล้วจะนั่ง
ที่
มานั่งรถเข็นอีกะลีออกไป
เดี๋ยวอุ้มเองเดี๋ยวอุ้มคนหนึ่ง
มานั่งรถเข็นสิ
โอ้ย ไม่ขอนั่งหลัง จะนั่งหลัง
โอ้ยไม่ต้องขับกันแล้ว กูอะ เจอกันไอ
คุณแม่คุณแม่
มา
ทำรู้สึกกระดาษจังเลย รถเดี๋ยวจะสู้กับสเก็ตบอร์ด
ไปเคลียร์แทน
ไปหาบ้านยูกัน
รถเราจะสู้กับสเก็ตบอร์ด ไปสร้างบ้านกันแม่ ตามหนูมาเลยหนูรวย นี่นี่นี่
แม่ทำไม
เห็นบ้านตรงนั้นเปล่าเห็นบ้านตรงนั้นเปล่าแม่
จังเลยอ่ะ
กูชอบเลข17
ออก แม่จะเอาบ้านอะไรอ่ะแม่
ชอบมากว่าชอบแม่เสื้อป้า
หุบปากอีกะหรี่อีลูกทรพี
โง่ไอ้ชอบ
ลือซื้อรุ่นอะไรอ่ะ
อันนี้คือบ้านของพวกเรา
อ้าวแม่ อาตีก็อยากต้องไปแต่ก็ไม่ได้ดูแบบ
ไงก็ไม่รู้อะ
โอ้ my god
ลือ ซื้อบ้านมาเท่าไหร่
บ้านหลังนี้อบอุ่นจังเลย
บ้านหลังนี้ราคา200 ล้าน
ลือซื้อบ้านมาเท่าไหร่
นี่คือห้องของกูกูจะนอนคน
200 ล้าน
200นะ
เดียว เอ้า กูไม่นอนห้องนี้ดีกว่า กูจะให้ลูกทรพีมันนอน
ทำไมซื้อไม่ เอาบ้านอัปเกรดบ้านตัวเอง
ไอ้ลูกทรพี ห้องพวกมึงอยู่ตรงนี้ รวมถึงกูด้วย
จะชักเรา
กลายเป็นลูก หรือแจ้ออนเซ็นต่อหน้า
อุ้ยลูกกี้มันกดดูนี่
หรือแจ้ออนเซ็น
กุ๊บ
กูไปนอนดีกว่า
หรือตอบสีเขียว
เพื่อที่กูจะได้สบายใจจากไอ้ลูกทรพี
หรือตอบสีเขียว
เอ๊ต้องลองดูเป็นตัวดูที่แม่
หุบปากไอ้สัตว์ กูจะเอาของไปเก็บ
มีใครเห็นหัวเราบ้างไหม
กูจะเอาของไปเก็บ
อาติไม่มา อาติไม่มาแจ้น้ำด้วยเหรอ
เอาของไปเก็บดีกว่า
ไอติอาติไม่มาแจ้น้ำด้วยเหรอ
ไอสัตว์เก็บสิ อีไปกินไอติมเพื่อความสบายใจ
ล้านลา ล้านลากวแปลว่า
แม่ไม่หนูกินไหมอะแม่
หุบปากไอสัตว์นี่
เฮ้ยเป็ดมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นหน้าทำอะไรอ่ะ
กูหิว
ป้าไว้แล้ว ป้าไว้
อย่าอ้วกมา
ไป
เด็กๆไม่ควรดู
ดูอะไรบอกมา
ตรงนี้มีห้องเก็บรถให้สำหรับทุกคน และนี่คือร่างบ้าน ของกู ไอ้ลูกทรพีแกต้องมานอนห้องนี้ตามมา
เฮ้ย มีคนวิ่งข้างหน้าเลยด้วย
อีการี ห้องของมึงอยู่ตรงนี้ เชิญตามสบาย กลับไปที่ห้องของแก กลับไปนอนที่ห้องของแก
ไม่แม่
อย่ามายุ่งกับกู
แม่แม่ อยากนอนห้องสบายๆอะแม่
กูไปจากที่นี่ดีกว่า
จะด้วยจะนอน
รู้สึกว่าน้ำตาอุ่นๆ
กูควรไปหางานทำ
แช่น้ำแช่น้ำเปล่า ลือไปไหนหมดแล้วอ่ะ
วี
เขาไปไหนกันหมดแล้ว
ลืออยู่ ลือไปนอนแล้ว
กูไปทำงานดีกว่า
ลือง่วง ลือง่วง
มาดูที่
ควรหาที่
นอน
ทีวีดิ
ทำงาน
เอ็งมาดูทีวีดิ
ลือง่วงนอน
เอ็งมาดูทีวีอย่าปิดอย่าปิด
ลือง่วงนอน นอนแล้ว
ทรงผมของแม่มันรู้สึกแปลกๆ
ไปด้วย
ควรไปทำผม
ลูกกิ๊บเอ็งไปดูที่ทีวีดิ
กูชอบสีฟ้า
ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นกูควรทำทรงผมสีฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันลอยอ่ะ
ทรงผมฉันดูดีมากๆเลย สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจบลงแล้ว เจอกันคลิปหน้า
ชูปาปีมุนเย็นเนาะ
คุณแม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
หุบปากอีสัตว์ อย่ามายุ่งกับกู
แม่
กูควรหนีออกจากไอ้ลูกทรพีคนนี้
ลือรู้สึกว่าอากาศแถวนี้กองกอง
ช่วยกูด้วยกูโดนข่มขืน กูโดนข่มขืน
ลือรู้สึกว่า
ทางซ้าย
อากาศแถวนี้กองกอง
เจอกันคลิปหน้าทุกคน
บางกองไปหน่อยไหมอ่ะ
ไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปดูกันว่าครอบครัวของเรานั้นจะไปที่ไหนกัน
ลือคิดว่า อากาศมันร้อนมาก
Goodbye.